สวัสดีครับ ผม MegaLATEO นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการลงสีแบบของผมนะครับ ก็คือเพราะหลังก็นะมันมาจากที่ว่าผมอะลงรูปนี้ไปนะครับ นี่คือรูปที่ผมวาดไว้นะครับ อย่างรูปนี้ผมวาดในโปรแกรม Illust Studio นะครับ ก็พอผมลงไปก็มีคนแบบ บอกว่าอยากรู้วิธีแบบลงสีอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเองก็เห็นแล้วก็อยากปล่อยไว้เฉยๆก็ไม่ได้เหมือนกันก็เลยจะมาอัดให้ดูนะครับว่าผมสียังไง แต่ที่ผมจะมาใช้โปรแกรมนี่คือผมจะใช้โปรแกรม SAI นะครับ ก็ไม่ได้ต่างอะไร พวกเครื่องมืออะไรคำอะไรก็ใกล้เคียงกันนะครับ ตอนแรกผมมาใช้ Illust Studio ก็งงอยู่เหมือนกัน แต่ผมก็ใช้พื้นฐานจากพวก SAI อะไรมาใช้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ อย่าพูดเลยป่ะ โอเค งั้นก็มาดูนะครับ สมมุติว่าเรามีภาพรูปมันมีภาพหนึ่งนะครับ พาไปกันเผาๆอย่างรูปนี้นะครับ โคตรเผาเลย เกียร์อะไรเกียร์อะไรเพื่อความเนียน โอเคนะครับ เราได้อย่างนี้มาครับ เราก็สร้าง layer หนึ่งขึ้นมานะครับ เอาไว้ใต้ล่าง layer เส้นนี่นะครับ เราก็ลงสีไปก่อนครับ อย่างสีบนพื้นก็สีนี้ก็เอาสีอะไรดีก็นี่นะครับ สีนี้ก็ได้ สีครีม อย่างนี้ จริงๆก็อยากจะใช้หนังสีนะครับ แต่กลัวมันตกขอบขี้เกียจไปปรับนะครับ บางคนอาจจะใช้วิธีการแบบ เทสีลงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ หรืออาจจะใช้วิธีการใช้ นี่นะครับ ใช้แวนนะครับคุมอย่างนี้แล้วก็ มาระบาย เอ้า เดี๋ยวไม่เปิด ใช้แวนอย่างนี้ครับ แล้วก็ระบาย เอ้า กำ เราลบความนี้ครับ พอเราใช้แวนแล้วก็ใช้ระบายอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ก็ จะมีพวกตั้งค่าแบบพวกรายละเอียดการคุมอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ลองไปปรับดูแล้วกัน นะครับ มาต่อกันนะครับ เมื่อเราได้สีพื้นผิวอย่างนี้มาแล้ว ให้เราสร้างอีก layer หนึ่งนะครับ และเลือก นะครับ layer clip นะครับ หรือถ้าเป็นบางเวอร์ชันของ SAI นะครับ บางคนมันอาจจะไม่ใช่เรียกว่า layer clip แต่อาจจะเป็น clipping group ก็ได้นะครับ ครับ เมื่อได้อย่างนี้มาครับ ก็คือความสามารถของ layer clip หรือ clipping group นะครับ คือมันจะเป็นเหมือนการลงสีแต่ไม่สามารถ ให้ออกจากพื้นที่ผิวตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะขึ้นแถบอย่างนี้ ซึ่งก็คือมันเชื่อมต่อกับด้านล่างนะครับ เมื่อเราลงสีไปแล้ว เราสมมติเราเลือกสีผิวนี้กันนะครับ ปรับหน่อยนะครับ เห็นไหมครับว่า ต่อให้เราระบายเท่าไหร่นะครับ สีมันก็จะไม่ออกจากนอกวงกลม หรือนอกสีพื้นอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับในการลงสี ซึ่งสีก็คือแบบตั้งค่าเองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้จริงๆถ้าลงอย่างนี้ก็ลงได้นะครับ แต่ผมก็มีเพิ่มเติมไปอีกก็คือ เดี๋ยวนะเอาเดิมเลยดีละ ผมสร้าง layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งแล้วเลือก layer คลิปนะครับ อีกทีหนึ่ง ก็คือจริงๆแล้วใครจะใช้ layer คลิปอันเดียวเนี่ยระบายสีเลยลงไปเลยก็ได้ แบบระบายระบายลงไปแบบพวกอะไรก็ได้ แต่ผมแบบเพื่อที่จะสามารถกลับมาแก้ได้ครับ ไม่ต้องกลับมาแก้อีกก็ สร้างมีอีกอันนึงนะครับ ผมก็อันนี้ผมตามที่ผมลงทั่วไปก็ผมก็จะมีทักสีหนึ่งนี่นะครับ อย่างสีนี้ เดี๋ยวปรับแป๊บนึง สีนี้นะครับพ่น นี้ จะอย่างนี้ก็ได้ครับ มันจะทำให้ดูแบบเนียนขึ้นนะครับ ดูมีน้ำหนัก มีมิติมากขึ้น หรือไม่ก็ไม่รู้กันครับ ยังไม่แน่ใจ เอานะครับ ผมก็ได้อย่างนี้มาแล้วนะครับ นี่ตามวิธีของผมก็ลองใช้วิธีนี้กับวิธีพวกเอาไว้ใช้ลงสีเสื้ออะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ใช้ได้นะครับ ใช้ได้หมดเลย นะครับ แล้วก็ผมเองก็จะมีทำพวกแสง ผมจะเห็นได้ว่านะครับ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะมีแสงอะไรด้วยอย่างนี้ครับ นี้แสงต่างนี้ก็คือนี้ผมก็ไม่ได้ไปยุ่งกับ ไปเตือน ไม่ได้ไปยุ่งกับ layer ของผิวนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นแบบเป็นเหมือนแสงฉาดนะครับ ผมสร้าง layer ที่สูงกว่า layer เส้นมานะครับ แล้วผมปรับ layer เป็นนี่ครับ ไม่ overlay ก็ add ก็ addition ก็ได้นะครับ ซึ่งความสามารถของ overlay addition อันนี้ก็คือ add addition เนี่ยจะเป็นแบบแสงสว่างนะครับ อย่างเช่นนี้ผมเลือกสีฟ้าอย่างนี้ เวลาปรับ addition นะครับ จะเห็นได้นะครับว่ามันจะมีแสงสว่างครับ มันจะมีแสงวิ่งออกมานะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็น overlay นะครับ overlay มันเท่าที่ผมดูมาแล้วนะครับ มันเหมือนเป็นการดึงแสงจากสีออกมานะครับ อย่างนี้ มันให้สีที่แบบมันจะดูแล้วแบบ ดูสดใสดีแบบมีหลากหลายสีสันอย่างนี้นะครับ นี่แหละครับ ผมก็ใช้พวกวิธีอย่างนี้นะครับ ใช้ไปเรื่อยๆ มาประยุกต์กันสร้าง layer มาอีกก็สร้างไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย นี่นะครับ ก็วิ่งออกมาได้เลยอย่างนี้ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ในการลงสี หลายๆอย่างหรือก็เกือบทุกรูปไปเลยครับ บางรูปก็อาจจะไม่ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องสีเส้นนะครับ จะเห็นได้ว่า สีเส้นของผมบางทีก็จะเป็นนี่ครับ อย่างสีแดงได้อย่างนี้นะครับ ก็ผมก็ใช้วิธี clip อันนั้น layer clip อะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ผมไป layer clip ตรงที่เป็นเส้นนะครับ นี่ตามนี้ครับ เมื่อเราอันนั้น clipping group ตรงเส้นนะครับ เมื่อเราลงสีไปก็ตามความสามารถของ layer clip หรือ clipping group นะครับ จะทำให้ไม่ออกจากเส้นนะครับ ก็จะได้ ก็เราก็จะลงสีได้เฉพาะเส้นนะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อให้เราแบบเท่าไหร่ก็ไม่ออกจากเส้นนะครับ โอเค ก็วิธีการลงสีในแบบของผมก็ มี แค่นี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ไหนก็ไหนๆนะครับ พิเศษนะครับ ผมจะ แบบเปิดพวก layer ภาพนี้ให้ดูได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเริ่มจากตอนแรกๆนะครับ ก็จะมีเมฆอะไรอย่างนี้ เปิดปิด layer เดี๋ยวผมจะเปิดปิด layer ให้ดูครับ มีเมฆอย่างนี้บ้าง อันนี้ความสามารถของ Illust ก็จะมีแบบพวกเบลออะไรอย่างนี้นะครับ ทำให้ภาพมันเบลอๆ ซึ่งใส่ก็ทำไปได้เหมือนกันครับ ภาพเบลอๆอย่างนี้ มันจะมีแต่เครื่องมือเบลอแบบไปเกลี่ยสีให้มันเนียนๆกัน มันจะดูแบบไม่เท่ากัน พวกมือเบลอ ความเบลอมันจะไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับ นะครับ เปิดลงไปอันนี้ก็ไม่ครับ จริงๆ ถ้าตั้งชื่อ layer ไว้นี่ก็คือเวลามาหาก็จะหาได้สะดวกขึ้นนะครับ เวลาตั้งชื่อ layer ไว้ นะครับ ดูกันครับ นี่ภูเขา นี่ทะเล เห็นได้นะครับ ถ้าเป็นเห็นได้นะครับว่าทะเลของผมนี่ก็จะมีแบ่งเป็น layer clip สัก2อันนะครับ แบบมีพวกอย่างนี้บ้าง ก็มีอย่างนี้บ้างนะครับ เอาต่อไป นี่ก็ addition light ก็คือตามที่ผมบอกไป addition คือแสงนะครับ เป็นเหมือนลงสีแล้วจะมีแสงเป็นลงสี แบบง่ายๆก็คือลงแล้วมันจะแบบเหมือนมีแสงออกมาครับสีมันจะแสบตามาก อันนี้ครับ skin คือสีผิวนะครับ ผมตั้งชื่อไว้อย่างนั้น นี่นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะปิด layer ก่อนนะครับ เห็นได้ว่าอันนี้คือเป็นสีพื้นๆก่อนนะครับ แล้วผมก็ค่อยมาทำอย่างนี้ เริ่มแรก โดยใช้สีที่แบบจะออกสีแดงๆนะครับ สีแดง ฟ้าหน่อยๆนะครับ สีแดง มันจะออกเป็นสีแบบเหมือนสีผิวอมชมพูนะครับ เนี่ยและต่อไปนี้คือผมใช้เครื่องมือ Airbrush นะครับพ่นส่วนที่เป็นตรงนี้บ้างแล้วก็ตรงนี้บ้างนะครับ แล้วค่อยมาลบๆในทีหลังอีกที อันนี้ก็คือผม ใช้ Airbrush เนี่ยนะครับ เพิ่มแสงกับตรงหน้าส่วนหน้านะครับ เพราะว่าเวลาไม่มีแล้วมันมืดมากเลยครับ เลยเพิ่มแสงกับหน้าหน่อย ส่วนตรงนี้ก็เป็นแก้มนะครับ แก้มแดงๆตรงนี้ครับ ต่อไปก็ตานะครับ เห็นได้ว่าตาผมก็โอ้ layer อะไรเพียบเลยนะครับ เนี่ยผมก็ประยุกต์ใช้ overlay addition อะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อทำให้ตาดูแบบเด่นขึ้นมานะครับ ก็ถ้าจะเปิดหมดก็ มันก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผมจะเปิดงั้นผมจะเปิดปิดแค่ตรงพวกข้างบนสุดนะครับ ซึ่งข้างบนสุดที่ผมตั้งไว้นะครับ จะเป็นพวกสีแบบ สีฉากอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้คือตอนนี้คือ ผมก็ไม่รู้ว่าโปรแกรม Illust เนี่ยมันเก็บสีได้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ผมก็เลยต้องทำอย่างนี้ไว้เพื่อจะได้มาดูสีได้อีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนสี นี่นะครับพอผมอันนี้ก็ฉากดำส่วนตรงนี้ก็แสงนะครับ คือ addition จะเป็นแสง อันนี้ที่ผมตั้งไว้คือเป็นแสงตรงต้นไม้นะครับ เชอันนี้ก็แสงฉาก ฟ้าฟ้านี้ก็เกล็ดหิมะนะครับ เหมือนไม่ใช่ดิ ไม่ใช่เกล็ดหิมะ เป็นเหมือนแบบดอกไม้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งในไซจะทำไม่ได้นะครับ แต่ทำได้ในเฉพาะโปรแกรม Photoshop หรือ Illust นะครับ เพราะว่ามันจะมีพวกบลัดต่างๆนะครับ เนี่ย พวกแปรงต่างๆหลายแบบเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็ทดลองสี อันนี้ก็แบบสีฉาบเพิ่มอีกหน่อยนะครับ สีฟ้าจะได้ดูสดใสหน่อย ก็ layer ที่ใช้ไปก็ประมาณอาจจะประมาณ50เกือบ50นะครับ ประมาณ49มั้งครับ ไม่ก็50ก็ผมใช้ layer ประมาณนี้นะครับระยะเวลาที่ใช้วาดก็ประมาณ ถ้าที่ผมเดาได้คือประมาณ10ชั่วโมงกว่ามั้งครับ กว่าจะวาดเสร็จนี่ <laughs> มันก็เครื่องมันก็แบบIllust เนี่ยคือมันก็กินเครื่องของกันแหละครับ เวลาภาพใหญ่ๆที่มีรายละเอียดสูงๆมากนะครับ มันจะคือเส้นจะตามไม่ทันนะครับ มันจะกระตุก อย่างนี้ต่าง มันก็ต่างกับไซตรงที่ว่าไซแบบต่อให้ภาพใหญ่มโหฬารยังไงครับ โอ้โห ระบายไป ลื่นไหลดีจริงๆ โอเคนะครับ ก็วิธีลงสีก็ตามที่ บอก ในไปว่าในไซแล้วนะครับ อันนั้นนะครับว่าวิธีการลงสีของผม จะไปใช้กันก็ได้นะครับ จริงๆวิธีนี้ก็ มันก็ไม่ใช่วิธีของผม แต่เป็นวิธีคนทั่วไปอะนะครับ แบบคือผมก็ดูมาจากคนอื่นก็เอ๊ะลองดูก็มันใช้แล้วมันก็สะดวกดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองไปใช้ได้ เอาไปลองใช้ลองว่าอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าภาพมันจะออกไม่สวยยังไงเราภูมิใจในผลงานของเราครับ เราต้องภูมิใจผลงานของเราครับ ลองลงก็ไม่ต้องอายว่าคนอื่นจะมาติชมยังไงนะครับ เราต้องรับฟังคำพวกคำแนะนำหรือคำติชมไว้นะครับ แล้วเราก็ เอาคำนั้นนะแบบมาแก้ไขให้ผลงานเราดีขึ้นเอามาพัฒนาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วใช้หลักเนี้ยนะครับ เราก็อย่าไปแอบอ้างผลงานอย่าไปอะไรนะครับ เดี๋ยวจะซวยเอา <laughs> เอาเป็นว่าก็ที่บอกที่จะพูดก็มีแค่นี้นะครับ งั้นไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ